ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลย ก็ กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่มีชื่อว่า ดังนะครับ
Getting freaky on a Friday night, yeah.
ก็ ไป เริ่มจากหนึ่ง กันเลยดีกว่า ก็ผมจะเล่นจากหนึ่งไปจนสุดเลยนะครับ ผมอาจจะเล่นกากนิดนึงนะครับ เออ นะคนเรามันต้องแบบนี้ คือไอ้จะว่าเราพร้อมนะ ไป อันนี้เราจะเริ่มจากศูนย์ไป ศูนย์ เออ นั่นแหละศูนย์ไป100เนาะ อาจจะพันก็ได้ ไม่ถึงทำอะไร เออ แล้วก็เล่นไปเลยนะ เริ่มจากง่ายๆไปยาก ก็ไม่น่าจะยาก เอาเฮ้ย ผมอาจจะเล่นกากนะทุกคน เออคนกาก ไม่ว่าจะง่ายแค่ไหนผมก็จะเล่นกาก ผมเล่นหมด เออ ไป เออ เพราะว่าเกมนี้นะเป็น เกมที่เรียกได้ว่าคนเล่น เออโหเล่นกากนะ เล่นกากมาก ก็คือไอ้เกมเนี้ยเป็นเกมที่คนเล่นก็ไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้นนะ ผมไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าก็มีบางคน เราก็ สามารถติดได้ 50% มันพอดีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเรา ต่อกันดีกว่านะครับทุกคน ผมจะเล่นวันนี้เราเล่นแค่ตรงนี้ก็พอละ เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ไง ผมต้องกากมากเลย ขอเปิดเสียงนิดนึงนะ อันนี้เพลงในตำนาน ส่วนตัวที่เรากำลังเป็นอยู่นะครับ มันเป็นตัวที่มีชื่อว่าบอยเฟนนะครับ เป็นอุ เกมนี้ก็ถือว่าหลายเกมแล้วนะ เพลงนี้ก็ถือว่ายัง น้ำแข็ง แขนก็ไม่ตกนะครับ ก็มีตกนะ เฮ้ย เอาวะ เขาร้องอะไรของเขาเนี่ย เราก็ต้องร้องตาม โอ้ แย่แล้ว ไป เฮ้ย เขาพูดอะไรอ่ะ เขาพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็ต้องพูดตามแต่ว่ามันก็เป็นเพลง เขา boyfriend เขาก็หาเรื่องไปทั่วเนาะ พอ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ ไม่ใช่ ก็มันเป็นกล่องจ้ะ
Come on. Get
อาจจะไม่ค่อยพูดหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ วันนี้ก็ เปิดมาเนี่ย ก็เสียง ต้องไปตัดมานิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็เรียบร้อย อะไรอะเต้ แต่ว่าถ้าเสียงมันไม่ขึ้นมันจะ แปะซับไว้ให้เนาะ ไตเติ้ล แต่ว่าผมก็ตัดนะ ถ้าคุณไม่ชอบ ผมเนี่ย แล้วผมเนี่ย ชอบ ผมก็เคยตัดแล้ว เฮ้ยทุกคนสังเกต ภาพนะเดี๋ยว เห็นไหม ทำไมมันไม่ใช่ หน้า boyfriend อะดูดิ โอ้ยแย่แล้วทุกคน เห็นไหม แป๊บนึงเนี่ยเห็นไหมมันไม่ใช่หน้า boyfriend อะมันแปลกๆทำมันเล่นแรงผมเนี่ย ก็
Three, two, one,
มาคืน เพลงต่อไปฮะ เพลงต่อไปเพลงต่อไป โอ้ย ปวดฟันมาก โห อะไรครับเนี่ย โห ก็โดนทีเดียวมากนะ แต่ว่า ใจดราม่าเลย หน่อยนะ มันก็ต้องแบบ ล้อ ยกตัวอย่างเช่นผม ที่เขาถ่ายคลิปกาก เขาถ่ายคลิปโคตรกาก อันนี้ผมไม่ได้ด่านะ เออ แล้วค่อยมาเป็น ทำไมผมรู้สึกว่าผมเล่นเก่งขึ้นวะ ก็ภาคกากทั้งทีแล้วถือว่าไม่กากเลย ไม่รู้อะ ไม่รู้โอเค เดี๋ยวเอาไปดูเขาว่าผมได้คะแนนเท่าไหร่ อ๋อ เฮ้ย 70อุ้ย รอด ป่ะ เดี๋ยวดูก่อน เอ๊ะเอ้ย อ๋อ โอ้ย
ต้นกำเนิดอารยธรรมใหม่
ก็เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ให้ โอเค มาอันสุดท้ายของวันนี้เอาโหมดอะไรดีเอาโหมดธรรมดา จะโหมดอะไรล่ะ ผมพูดมากไม่ได้ฮะ พอลิ้นแตะเอาเดาผม ครับ เพลงนี้จะเป็นเพลงอะไร เพลงนี้ ถ้าผมไม่กลับมาแล้วเรียบร้อย ประมาณ นี้แหละพอประมาณนี้เล่นซ้ำๆอะ เฮ้ย ทุกคน ผมอะเวลาผมจะตายใช่ไหมผมจะชอบตาย บางทีก็ตายบางที เดี๋ยวผมถ้าสมมติว่าเล่นอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปหา คือ ทุกคน หาม็อดมาลงเอาเฮ้ยแย่แล้วจะตายแล้ว ห้ามพลาดนะถ้าพลาดนะแบบว่าผมจะตายเลย แย่แล้วทุกคน จะรอดไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยอุ้ยไปขูดหิน ตายแล้วฮะ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้มันเทสเฉยๆเทสเฉยๆ อันนี้มันคือแบบว่าเขมรนะ ไม่มี เป็นความจริงใช่ไหม เออ เออ เฮ้ยทุกคนมันฟ้าผ่าแล้วนะ เราต้องให้สังเกตดีๆ เฮ้ยอย่าตายนะเว้ย เอ้ย ไป จะไปสนุก เอาวะ
Break it down.
เอาวะเพลงใหม่แล้วเพลงใหม่ น่ารัก โอ้ย เรียบร้อย ตาย
Three, two, one, go!
จะชนะไหมวะ ไปฮะ ไป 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 ผมเพิ่งสังเกตว่าสองคนนี้เป็น ไม่ทำไมเพลงใหม่ เพลงใหม่เพลง ไปฮะ ผมจะเริ่มเล่นแพ้นะ อาจจะพูดดีนะ เอ้ยดูไออีไอคอน แล้วก็
Break it down.
เพลงใหม่วะเนี่ย ขอโทษทีจริงๆ ยาก แต่หลอดเลือดหมดนะ เฮ้ย เฮ้ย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  หุย รอดมาได้ไงเนี่ยดูดิ รอดมาได้ไงครับเนี่ย
Three, two, one, go!
มา เพลงใหม่อะไร แมวเอไอไอเอนั่นแหละนะน่าเบื่อ เพลงอะไรวะเนี่ย อาจจะเพลงแบบ ถ้าผมตายอีกรอบนึงเนี่ยผมจะไปเปลี่ยนโหมดง่ายแล้วนะ ก็ทุกคนอาจจะง่าย ก็ลืมบอกไปเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ จบเรื่อง จบ มาพูด เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย แกตาย เอ๊ะ ไม่ใช่แก เราตาย
ต้นกำ
เอ้ย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ โอเค ไป ตรงนี้ก็มี อ่ะ มา
Three, two, one, go!
น่าจะง่ายขึ้น ไปปรับแล้ว ไม่รู้จะง่ายขึ้นหรือเปล่า เอาวะ ให้ดูหน่อยนะ มันก็ง่ายขึ้นแหละ แต่ใช่ ตั้งสติดี ชนะ แต่ว่าอย่าประมาท เท่าไหร่ ถ้าชนะก็อย่าประมาท ท้ายเลย กันขอแตกนะ ไป ใน Roblox นะผมโคตรเซียน แต่ทำไมเกมมันโคตรกากเลยวะ นะครับ ปวดฟัน มาต่อกันเลยฮะ
Three, two,
บอส
one,
มาแล้ว
go!
น่ากลัวเป็นเลมอน
Guess it's time you better plug in all your night lights. What's out there past your darkened door? Just the eyes floating up out of the shore.
แทนที่กินได้ง่าย
And then I'm gonna eat your girlfriend.
นิ้ว
Or maybe turn her into broth.
โอเค
Kill, kid, cut 'em up, stuff 'em up inside of my secret meat box. My hand across your body so peel your skin off.
ผม
You'll meet your friend
ไป
inside the ambulance.
แต่ว่าถ้าทำให้
Call to the night,
เหมือน
to the werewolf.
ไอ
Give all your blood to him.
ใช้นิ้วเป็น น่ากลัว
Stand under the warm streetlight.
ไปละ
Let yourself be hypnotized.
ไปฮะ มีอะไรอีกไหม ไม่มี
You're just a little snack,
อยากดิ ทำงานอยู่
and so is your girlfriend.
ผมไม่เคยได้ยิน
And then I'm gonna tear your eyes out. And then I'll boil your girlfriend. Kill, kid, cut 'em up, stuff 'em up inside of my burning dungeon.
มันไม่มีอะไร
Give you guys a little break, but I'm not Satan.
จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผม เออ บ๊ายบาย